ขึ้นมาแล้วครับคู่แรกเปิดหัววัดดอนค่าเห็นไหม ยังไม่ทันลายซ้ายลื่นแล้ว ส่งซิกแล้ว เชิญผู้มอบพวงมาลัยครับท่านรองนายก
ท่านแรกครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่สุเทพหมื่นลักษณ์พร้อมด้วย ท่านพงศกรทีกว้างท่านรองนายกเทศบาลหัวดงบ้านเราสองท่าน แล้วก็เพิ่มมาอีกสองท่านนะครับ ท่านผู้ช่วยอำนาจ ดีศรีหมู่ที่9พร้อมด้วยท่าน พงศักดิ์ แก้ววง แพทย์ประจำตำบลของ หมู่ที่ แม่พูนครับแม่พูนแพทย์ประจำตำบลแม่พูนครับสี่ท่านแรกครับ ขออนุญาตเรียนเชิญสี่ท่านแรกเลยนะครับ ท่านรองนายกท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ช่วยและแพทย์สวัสดิ์ตำบล พี่เลี้ยงขึ้นไปกดเชือกให้นิดนึงครับขึ้นไปกดเชือกให้นิดนึง
พี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงนักมวยนะครับขึ้นไปกดเชือกให้นิดนึงครับ น้ำใจครับน้ำใจ ช่วยขึ้นไปกดเชือกให้นิดนึงครับพี่เลี้ยงนักมวย
เชิญพานพุทธ
เชิญพานพวงมาลัยมาได้เลยครับพานพวงมาลัย
ไม่เห็นเลย
เอาครับวันนี้ คู่แรกวันนี้ได้รับเกียรติจากแขกผู้ใหญ่ใจดีทั้งหมด4ท่าน ทั้งท่านผู้ใหญ่ สุเทพท่านรองพงศกร ท่านผู้ช่วย อำนาจและท่านสารวัตรพงศักดิ์ สี่ท่านเลยนะครับ
เชิญพานพวงมาลัยเลยครับ
พวงมาลัยเป็น8พวงนะครับ
พวงมาลัย8พวงครับ
พวงมาลัย8พวงนะครับพวงมาลัย8พวง
มึงด้วย
พวงมาลัย8พวง
นี่
อ๋องี้เลยไง มันเห็นเชือก
โอเคเดี๋ยวแขกเชิญนะเดินดันขึ้นมานิดครับแขกผู้ใหญ่ครับเชิญเดินมาด้านนี้เลยครับแขกผู้ใหญ่ทั้งหมด4ท่านเลยครับ เดินเข้ามาได้เลย โอ้โหไม่รอดนะครับอย่างนี้ไม่รอดนะมีซิปแตก แต่ซิปแตกก็เกงขาดนะ เชิญเลยครับเชิญท่าน ผู้ใหญ่ก่อนครับท่านผู้ใหญ่ท่านแรกครับท่านผู้ใหญ่
ทีมงานของสมงคลการช่างครับ โคโปรโมเตอร์พี่ไฟบอกยกหน่อยครับ ทีมงานสมงคลการช่างครับในเวลานี้เลยครับ จากปทุม เชิญครับท่านที่สองโอ้มีน้ำจิตน้ำใจน้ำจิ้มช่วยค่าเทอมลูกๆหลานๆขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนนะครับ เนาะ ก็ อาจจะเล็กใหญ่กว่ากันเนาะแต่เกียรติมวยใกล้เคียงกัน
ท่านผู้ใหญ่สุเทพ หมื่นละท่านรองพงศกรทีกว้าง จากเทศบาลหัวดงบ้านเราและท่านผู้ช่วยอำนาจ
อย่าให้หัวขาดแล้วกัน
ดีศรีพร้อมด้วยท่านพงศักดิ์ แก้ววงทั้งหมด4ท่านเลยนะครับ แล้วขอถ่ายรูปร่วมนะครับมีกล้องมาไหม มีการเก็บภาพไหมครับถ้ามีแล้วขอยืนให้ผู้ใหญ่ไปยืนข้างมวยครับไปยืนข้างมวยเอาใครที่เป็นตากล้องนะครับของทีมงาน วัดดอนค่าบ้านเราครับช่วยเก็บภาพให้หน่อยครับแขกผู้ใหญ่ใจดีทั้ง4ท่านตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ ก่อนชมการแข่งขันขอทุกท่านลุกขึ้นยืนฟังเพลงสรรเสริญเพื่อถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ครับ ด้วยเกล้าและของพระองค์ทรงพระเจริญ
สวัสดีครับ จากสวัสดีกับบรรดาแฟนหมัดแฟนมวยพี่น้องเราชาวอำเภอลับแลครับ ผู้ใหญ่วันลบ พุทโธ พร้อมด้วยคณะกรรมการวัดดอนค่าครับมีมติเป็นเอกฉันท์ มอบหมายความไว้วางใจให้กับ โปรโมเตอร์แห่งคุ้งวารีครับมารับใช้ พี่น้องเรา ในงานสลากวัดทานของวัดดอนค่า กับมวยคู่แรกวันนี้ แต่เก่งเล็กตัวใหญ่ เพชรมงคลเพชรเจริญ เก่งใหญ่ครับชกมาเยอะครับ F16 น้องบูมการเกษตร ขอบคุณนะครับ
เอาละครับทางด้านฝ่ายแดงที่กำลังเดินวนอยู่ขณะนี้ ยอดมวยจากจังหวัดเพชรบูรณ์ ในขณะที่น้ำเงินไหว้ครูเสร็จสับเรียบร้อยจากเมืองตากจังหวัดตาก น้องบูมการเกษตร โครงสร้างรูปร่างสูงต่ำตัดขาปาดหัวต่อเท่า ส่วนเว้าส่วนโค้งส่วนหนาส่วนเกินถึงแม้ว่าจะไม่เหมือนกันก็จริงครับ แต่ชื่อชั้นเกรดมวยต้องยกให้ทางของ F16 น้องบูมการเกษตรทางด้านฝ่ายน้ำเงินในขณะที่สดขึ้นมาทางด้านฝ่ายแดง น่าคิดนะครับได้เปรียบโครงสร้างรูปร่างแต่เกรดมวยอาจจะเป็นรุ่นน้องก็จริง น่าคิดและน่าติดตามคู่แรกของหัววันนี้ของงานสาธารณวัดดอนค่า พี่น้องชาวอำเภอลับแลครับที่เชื่อมั่นและวางใจทีมงานของแขกคุณวาลีต้องขอบคุณในส่วนของท่านผู้ใหญ่วรพุทโตไว้ณที่นี้ครับพร้อมด้วยครับกรรมการของวายาวัชกรของทางวัดดอนค่าด้วย
ขอบคุณนะครับผู้สนับสนุน ท่านผู้ช่วยพงษ์พันธ์ชีทา 1,000 บาทนะครับคุณสิงห์ชัย 1,000 คุณอาทิตย์ เพชรจันทร์500คุณฉัตร ฉัตรทิชัยฉันทะ 1,000 บาทเนาะมันบิ๊กมาจากนี่มองไม่ค่อยเห็นนะครับ คุณประกวดศรีรักษา 1,000 บาทป้าแก้วจันคำ 1,000 บาทนายจำลองแก้วพุทธกร 1,000 บาท ลงเจนแอนรับซื้อทุเรียน 1,000 บาทนายจรีบุตรจันทร์ 1,000 บาทนายสมเกียรติสุขษา 500 บาทช่างแสบ 1,000 บาท นายเปรียววังผา 1,000 บาทนายจารุวรรณกุลพล 1,000 บาทนายเงินจันทร์คำ 500 บาทนายจรีพุทโต 1,000 บาทท้าภูมิพัฒน์สมนา 1,000 บาท นายภูสิทธิ์สืบจ้อง 1,000 บาท นายจินดาคมสุวรรณ 1,000 บาทนายสนิทสุขษา 500 บาทนายเสน่ห์ดวงชวี 500 บาท10โทมนตรี ทีกว้าง 1,000 บาทเอาทีละคน ยกที่หนึ่ง เก่งเล็กตัวใหญ่ครับ เก่งใหญ่ตัวเล็กต่อน้ำหนักให้นิดนึง ชกกันวันนี้ เดินหน้าดีต่อยกันไม่ได้ เริ่มจะพองครับ เกี่ยวแล้วตัวไม่ห่างกันมาก แข้งซ้าย F16 เจาะล่างเอาเจาะล่างต่อยมาเอา เพชรมงคล เอา F16 ตัวใหญ่ๆเป้าเยอะซักเอา ว่าไป อีก สอง ตัว ที่ไหนแล้วพี่น้องต่อยหมัดเอา ความเป็นมวยอยู่น้ำเงินครับความเป็นมวย ซ้ายเอาว่าไป เพิ่มจิ้มซ้ายเอา อาจารย์สมพงษ์เกตนิน ผู้ชี้ขาดซ้าย เอ16ซ้าย เพชรมงคล เอาว่ามา ไอ้ยับ ทีมซ้ายแรกต่อยหมัดแรกครับเอาอย่างนี้รับแรงชอบเรา ขวาต่อยสับซ้าย เสียบซ้าย F16 ตี F16 อ้าวว่าไป โอ้ โอ้โห วันนี้ มาทางผู้ใหญ่พันวันลบ คุณโตบอกต้องอย่างนี้ ไอ้ว่า น็อกเป็นน็อกเอาแบบวัน แต่ดูหัวจิตหัวใจ F16 ตัวใครที่ไหนเรา เอา
เอาละครับสำหรับมวยคู่หน้า ก็จะได้รับเกียรติจากท่านนายกเทศบาลตำบลหัวดงบ้านเราครับท่านวิรุธศึกษานะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของ ท่านสท เทศบาลตำบลหัวดงบ้านเราก็คือท่านสทเสริม นารพ เพิ่มเติมมาครับเป็น5ท่าน จะมีในส่วนของท่านผู้ใหญ่นิกร ม่วงกิติ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่7ตำบลฝายหลวงพร้อมด้วยคุณจักริด ทองฟูสารวัตรกำนันของพี่น้องชาวตำบลแม่พูนเพิ่มเติมในหนึ่งท่านครับก็จะมีทางด้านของ ลังไทยซิ่ง เหียแมวอุตรดิตถ์คู่สอง ขอโทษทีลงไทยซิ่ง ตัดกลับมาติดตามบนเวทียกที่สองของมวยคู่แรกเปิดหัววันนี้ เอาละ แข้งซ้าย F16 ยอดมวยจากเมืองตากและตากด้วยเอาเจาะยาง โอ้โห เนี่ยครับได้เปรียบโครงสร้างรูปร่างแต่ยาวกว่าก็จริงครับทางด้านฝ่ายแดง เพชรมงคลจากเพชรบูรณ์ ขวาคืน เข้ามาซ้ายเจาะยางเดี๋ยวดูเรื่องครับแบบนี้ ต้นใครจะล้านปลายใครจะหมด หมัดให้ขวายาวๆเพชรมงคล F16 ขยับเข้ามาที่เพชรมงคล โตที่ไหนครับ เด็กเกินเพชรไม่กลัวอยู่แล้วครับส่งแล้วขวายาวๆเพชรมงคล เจ็บซ้ายยาว F16 ซ้ายเข้าซ้ายเข้า โอ้โหดูหนักๆครับโอ้โห ไม่บังด้วยครับเพชรมงคล อ้าวมีเซประมาณ ซ้ายทีหนึ่ง F16 เพชรมงคล F16 เสียบ ล็อกได้แขนได้ตี โต้เต้นซ้าย F16 ตีเพชรมงคล F16 แยก ดูครับความเก๋าของด้าน F16 กับความสดของเพชรมงคล ดันแล้ว คนละที่ แยก อาจารย์สมุนเนติงจากโรงเรียนเฉลิมขวัญกับตีซ้ายยาวซ้ายยาว F16 แทง ขวาครับเพชรมงคล F16 เพชรมงคล F16 เพชรมงคล เตะเรียง เสียจังหวะเสียสุดเพชรมงคล จบ
โอ้โหแล้วพี่น้องจะไม่ปรบมือดังๆให้กับมวยคู่แรกเลยนะครับ ตัวเล็กกลัวที่ไหนเรา มงคลพันตาเอาโต๊ะมาตรงไหนเก้าอี้มาตรงไหน
ช่างมัน
ตรงกรรมการวัดทีมมงคล10 ตัว กลัวที่ไหนเราตัวเล็กอ่ะ โอ้โหบอกแล้วครับเก่งเล็กตัวใหญ่ เก่งใหญ่ตัวเล็กนิดนึงต่อน้ำหนัก โอ้โหคู่แรก เปิดหัวอย่างนี้โปรโมเตอร์จะมีความสุขท่านผู้ใหญ่วรพุทโตก็มีความสุขในวัดดอนคาด พี่ดูส่องไฟให้หน่อย เอา
ไม่ต้องถอยนะเอฟถ้าถอยโดนเตะนะ ถ้าถอยโดนเตะ
ร้าน
มันกลัวเรา
อะไรนะครับมหานคร 1,000 บาทคุณวิชาแสงจันทร์500
ต้องขู่นะ
น้องไม่เห็นนะครับอาจ
เตะในก็จับ
เจ๊ไก่หัวดง 1,000 นายสมานบุตตา500นายรันพุทโต 1,000 อาจารย์สุพจน์ใจใหญ่500อาจารย์พันศักดิ์สุขสาและครอบครัว500
เฮ้ยไอ้มันเห็นคน
นาวพัฒน์ทองใน 1,000 อ้าวยกสามมา ตัวที่ไหนเล่า เพชรมงคล F16 ซ้ายขวาแลกกันไปบวกกันไป โอ้ไม่เอาเปรียบกรรมการ ไม่เอาเปรียบเจ้าภาพต่อยหน้ามาแข้งขวาต่อยซ้าย โอ้โห F16 F16 ตีขวา F16 เพชรมงคลเรา โอ้โหเพชรบูรณ์มา5 คันรถครับวันนี้ ไม่เคยมาแล้วเนี่ย ขวา เอ F16 ต่อเพชรมงคลตี F16 เอา F16 เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้หยา เร็วเร็ว อ่ะ แข้งขวา ซ้ายขวาซ้าย ใจโยซ้ายซ้ายซ้ายโตขวามา เพชรมงคล โอ้โหเฮโรสารพาเฮฮากันตั้งแต่คู่แรก จอซ้าย แม่ลื่น เฮ้ยแต่ล็อกเลยว่า เร็ว เร็ว ขวามาไม่ถึง แต่คู่แรกครับ หมดยกสาม อุ้ยฮะ มีความหมายเอาผมอ่านต่อ ไป คุณเอกพันธ์พุทโต500คุณนรากุลทีกว้าง 1,000 บาทคุณณัฐพงศ์ศรีรักษา500คุณประเจตเวชกุล 1,000 บาทคุณสมพงษ์ดีกว้าง 1,000 บาทคุณจำเนียนลุงพล 1,000 บาทนายเนียนคุณเนียนพยา 1,000 บาทนายพิษณุพุทโต500 บาทคุณบุญธรรมแสนพวง 1,000 บาท คุณสุรไกรกันทศร500คุณอนันต์อภิน500ผู้ใหญ่พยัคฆ์ศึกษาหมู่3 500อ่านหมดหน้านี้ก่อนยัง
อย่าถอย ถ้าชกไม่มันก็ไม่รู้ไงแล้วมวยตัวเล็ก เราเดินเราได้เปรียบ
เอาเลยครับ ผ่านไป2 ยก คู่แรกเปิดหัววันนี้ระหว่างเพชรบูรณ์ทางด้านฝ่ายแดง กับจังหวัดตากน้ำเงิน
เราแพ้ไม่ได้นะ
โอ้โหไม่รู้เสียงใครเป็นเสียงใครครับ แดงในค่ายใหญ่เพชรเจริญครับ ขาดเข็มขัดแชมป์ปูเสือมาแล้วครับทางด้านของรุ่งเพชรเพชรเจริญ วันนี้เนี่ยเอาคลื่นลงไปครับของทีมงานของคุณหนุ่มสมบัติ และของ เพชรมงคล มาดูกันต่อยกที่4จะจบยังไงครับระหว่างเพชรบูรณ์กับจังหวัดตาก คู่แรกเปิดหัววันนี้ เอ16ขวาเลยครับเพชรมงคล เอ16 เดินเข้ามาขวาแข้งเพชรมงคล โต้ครับ ซ้ายที่ขาโต้ เปิด เสียบเพชรมงคล เสียบเพชรมงคลเอ16ตี โอ้สุดยอดสุดจริงครับอีกนะมวยคู่แรกเปิดหัววันนี้กับผลงานของแขก จัดให้ตามคำขอเลยครับ ทะเบียนวันพุธตัวบอกจัดเต็มๆวันนี้แขกจัดให้ ซ้ายที่ ขวาแข้ง ตัวที่ไหนครับคนเมืองเพชรไม่กลัวใคร เมืองมะขามหวาน จากพระเจ้าตากสินมหาราชจากจังหวัดตากขวาขวาขวายาวๆ เดิน จังหวะซ้ายทีนึงเอ16 เพชรมงคลเพชรมงคล เอามา ซ้าย เอาเรียกจับไม้เพชรมงคลเอาเสียบ ขวางขวางขวางเตะเสียบ เพชรมงคล มาติดเชือกหาหลุดไปนอกเชือก แยกว่ากันต่อว่ากันต่อ แต่ว่าไม่ได้เพชรมงคล เพชรมงคลเพชรมงคล สายยา อย่าเข้ามาเพชรมงคล ยกที่สี่ยกทำงานของไปไทยทำให้มันไม่เยอะ ทำให้เยอะ ซ้ายต่อ ซ้ายคือ จบยกที่สี่
โอ้โห เหนือคำบรรยายครับพี่น้อง โอ้โห คู่แรกวันนี้ท่านผู้ใหญ่
เอาหลบแข้งมันนะ หลบแข้ง
วันลบพุทโตบอก50 กว่าปี ไม่เคยจัดครับบอกว่ามอบหมายให้กับน้องชาย ให้แขกทุกวารีเรียกศรัทธาวัดดอนค่ามาแต่ดูผู้บริจาคและศรัทธาเยอะเหลือเกิน โอ้โหวันนี้ คุณเสริมศักดิ์สุวรอด 1,000 บาทคุณเพชรการ่า 1,000 บาทจ่าสิบเอกธวัชชัยกาวีระ 5,000 บาท คุณ พจน์ดีศรี500 บาทสตประเสริฐ 1,000 บาทนางมีนาแก่นตนุ500 บาท นางพรมุนีสุขษา200 บาทนายเฮียนเสียน้อย500 บาทนายสามารถยินดี 3,000 บาท ทีมงานจากสบจองค์การบริหารสจจุลดิษฐ์ 10,000 บาท นายสายรุ่งอยู่เชื้อ 1,000 บาทนายสมานแก้วภูมิกร 1,000 บาท ดาบตำรวจชาตรีแสนสุวรรณ500 บาทที่ปรึกษาบรรเทาวงพือ500 บาทนายสวัสดิ์พุ่มโอ500 บาทนายพยอมวงพวน500 บาทอาจารย์นัชวัฒน์ศรีรักษา500 บาท นายชัยวัฒน์พรมใต้ 1,000 บาท อาจารย์บัญชายาวรักษ์500 บาทนายอุทัยยินดี 1,000 บาทสทไพศาลใจใส 1,000 บาทอ้าว เร็ว ยังมีเวลา ไอ้ยาวไอ้ยา เร็ว เอา อย่าเวลาเหลืออีกเยอะเร็ว เวลาเหลืออีกเยอะ อย่าตัดสินเอง โอ้ยเป็นมวยช่องเจ็ดอีกแล้ว อย่าตัดสินเอง โอ้โห คู่แรกเรา สองแควสยามปวดหั อีกแล้วครับ ชอบแบบไหนครับ การตัดสิน สิ้นสุดถือว่าจบ เอา หมดยกสุดท้ายครับ เอาครับรับไปคะแนนที่หนึ่ง สุนนท์ ขอเกตสองเป็น สมบูรณ์สีสุรสีสองแล้วก็ไปทาง ฝ่ายแดงครับโอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไร